เดี๋ยวครูจะพาทำ Scratch นะครับเกมแมวกับนกฮูกนี่นะครับ ลักษณะการทำงานของเกมนี้ก็คืออะไรลูก ลักษณะการทำงานของเกมนี้ก็คือ อะไร ให้มันกดลูกศรขึ้นบนเนี่ยมันก็แมวก็จะขึ้นบนนะพอกดลงล่างแมวก็จะลงล่าง นะครับพอกดไปทางซ้ายแมวก็จะไปทางซ้าย กดลูกศรไปทางขวาที่คีย์บอร์ดมันก็ไปทางขวา แล้วมันพูดได้ด้วยโดยการกด space bar
สวัสดีจ้า
นะ
ฉันคือแมวน่ารักจ้า
ประมาณนี้นะครับ แล้วนกฮูกเหมือนกัน นกฮูกก็กดW นะขึ้นบน S ก็ลงล่าง กด A ก็ไปทางซ้าย กด D ก็ไปทางขวา แล้วจะให้มันพูดก็ต้องกด R
สวัสดีเขาคือนกฮูกฮู้ฮู้
ประมาณนี้นะครับทำยังไง ทำยังไงครับ เราเข้า Scratch ลูกเข้า Scratch พิมพ์ scratch.mit.edu เข้าไป กดในนี้ scratch.mit.edu ตัวนี้ลูก พิมพ์ยัง ไม่ใช่พิมพ์ในช่องค้นหานะ ไม่ใช่พิมพ์ในช่องนี้นะ ไม่ใช่นะพิมพ์ตรงนี้ข้างบนเนี่ย เรากด enter เข้าไปลูก enter เข้าไป enter เข้าไปแล้ว login username ของเราให้เรียบร้อย ใครยังไม่สมัครก็ไปสมัครให้เรียบร้อย แล้วก็ไปยืนยันที่อีเมล ตอนสมัครเขาจะให้ใส่อีเมลให้เราไปเช็คอีเมลตรงนี้ นะให้เราไปเช็คเข้าไปตรงอีเมลเช็คอีเมลมันจะมีอีเมลที่ชื่อว่า no reply นะครับ แล้วก็บอกว่า confirm your Scratch account นะให้เราคลิกเข้าไปตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะไปกด confirm นี่ตัวนี้นะครับ เราก็กดได้เลยนะครับ ปึ้งกดเข้าไปเราก็จะเข้าไปใน Scratch พอเข้าไปใน Scratch เสร็จปั๊บให้เราเช็คตรง Scratch จน account setting ตรงนี้ นะ account setting เราไปดูว่า account เราเรียบร้อยไหมไปดูที่อีเมลตรงนี้ลูก อีเมลนะครับ ไปเช็คที่อีเมล ของใครติ๊กถูกตรงนี้แสดงว่าเช็คเรียบร้อยแล้วนะไหนของใครติ๊กถูกแล้วยกมือ แสดงว่าเรียบร้อยแล้วนะครับ confirm เรียบร้อยแล้วพร้อมแชร์พร้อมส่งงานครู ของใครไม่มีติ๊กถูกต้องไปใส่อีเมลใหม่ วิธีใส่อีเมลใหม่มันจะมีช่องด้านล่าง ข้างหลังชื่ออีเมล ตรงอีเมลตรงนี้ ใน Account ตรงนี้ลูกเนี่ย Account Setting เห็นไหม ของใครที่เคยทำงานเก่าไปแล้วมันจะมี My Stuff มันจะมีงานเก่าอยู่ตรงนี้ มันจะเซฟให้อัตโนมัตินะครับ ทีนี้ใครยังไม่มีงานก็ไม่เป็นไร ไปดูแค่ Account ก่อน เดี๋ยวจะพาทำงานใหม่นะครับ ไปดูที่อีเมลนะครับ ของใคร confirm เรียบร้อยแสดงว่าแชร์ได้นะครับ ส่งงานครูได้ ของใครยังไม่มีลองใส่ password ของ Scratch แล้วก็กด send Send again send อีกครั้งน่ะ resend น่ะนะครับ หรือไปข้างล่างนะครับ ใส่อีเมลอีกทีเข้าไปเผื่อเราพิมพ์อีเมลผิด ใส่อีเมลอีกทีแล้วก็ confirm อีกอีเมลอีกทีแล้วใส่รหัสผ่านของ Scratch แล้วก็ ให้เขา confirm อีเมลก่อนนะครับ มันก็จะส่งไปที่อีเมลแล้วเราก็กด confirm แล้วก็เข้ามาตรงนี้นะทีนี้ของใครที่ยังไม่ทำอะไรเราไปที่สร้างใหม่ลูกไปตรงนี้ ไปตรง create ไหนของใครเป็นภาษาไทย ภาษาไทยก็อยู่ข้างๆ Scratch นี่แหละ เขียนว่าอะไรสร้างใหม่ใช่ไหมสร้างหรือเปล่า ภาษาไทยเป็นว่าสร้าง เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษนะครับ กดไปเลยลูก พอกดเสร็จปั๊บนี่มันจะมีคำว่า setting เดี๋ยวเรามาเซตเป็นภาษาอังกฤษ ภาษาไทยเหมาะสำหรับเด็กประถม เราไม่ประถมแล้ว เรามัธยมแล้ว เราคลิก setting แล้วเลือก language ลูก แล้วไปเลือกเป็นอังกฤษนะของใครเป็นไทยอยู่มาอยู่ตรงนี้ไทย ของใครเป็นไทยเนี่ยมันจะเป็นภาษาไทยอย่างนี้ใช่ไหม เราไม่เอา เราเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษไปที่ setting language แล้วเลือกอังกฤษลูก เลือกภาษาอังกฤษ English นี่ตัวนี้ เลือกภาษาอังกฤษนะ โอเคจะได้เหมือนกันลูกเป็นอังกฤษเราจะได้คุยกันรู้เรื่อง สังเกตว่าตรงนี้เราจะมีตัวละครอยู่คือแมวตัวเดียวเห็นไหม มีสปิริตอยู่ตัวเดียวคือแมว คือแมวตัวนี้ นะครับ เราสามารถจับน้องเคลื่อนย้ายไปตรงไหนก็ได้นะครับ จับเคลื่อนย้ายไปตรงไหนก็ได้ ถ้าย้ายออกนอกกรอบมันกลับที่เดิมตรงไหนก็ได้ ให้เราไว้แถวๆนี้ ทีนี้เราจะ control แมว วิธีการ control เราต้องสร้าง event event ก็คืออะไรเหตุการณ์ต่างๆใช่ไหมนี่ให้เราไปเลือกอีเวนต์ตรงนี้ลูกสีเหลืองๆตรงนี้ สีเหลืองๆตรงนี้อีเวนต์เห็นไหม คลิกไปที่อีเวนต์ลูก ทีนี้เราจะสร้างกี่เหตุการณ์ บนล่างซ้ายขวาร้องกี่เหตุการณ์ 5บนล่างซ้ายขวาแล้วก็ร้อง เราก็ล่างไว้5อันบน ล่าง ซ้าย ขวา แล้วก็ร้อง เราลากไว้ก่อน5เหตุการณ์ มองเห็นไหม เราเอาตัวนี้นะครับนี่ตัวนี้ ไม่ใช่ when ธงเขียวนะไม่ใช่นะอันนี้ไม่ใช่ต้องเอาตัวนี้ ต้องเอา when space key press ก็คือมีการกด space แล้ว key press คือกดเมื่อมีการกด key press ให้ทำอะไร เมื่อมีการกด space ให้ทำอะไร แต่เราจะเปลี่ยนจากปุ่ม space เป็นอะไรลูก ตรงนี้เป็นบนบนก็คือ arrow นี่เราคลิกเข้าไปเปลี่ยนเป็น arrow ลูก up arrow อันบนเปลี่ยนเป็น up arrow เห็นยัง แล้วลงล่างล่ะเปลี่ยนเป็นอะไร down arrow ถูกต้อง down arrow แล้วต่อไปก็อันนี้ล่ะ left ซ้ายใช่ไหม left arrow อันนี้ล่ะ right arrow อันนี้ space เหมือนเดิม เราจะให้กด space แล้วให้น้องร้อง เอาเสียงร้องก่อนหรือจะเอาเดินก่อน ร้องให้รำคาญก่อนใช่ไหมสมมติร้องเราก็ไปที่อะไรอะไรที่แปลว่าเสียง ไปว่า sound ลูก ซาวก็คือเสียงเรากดเข้าไป เจอคำว่า start sound เห็นไหม start sound แมวเนี่ย start sound เมียวมิโอเมียว เราลากมาเลยลูกลากมาไว้ตรง space แล้วลองกด space bar ดิน้องร้องไหม ได้ยินเสียงร้องไหม
ในโทรศัพท์ไม่มี spacebar ค่ะครู
ใช่ต้องทำในเครื่องคอมครับ ในโทรศัพท์เธอต้องสร้างปุ่มขึ้นมาเองก่อนเพื่อที่จะใช้โทรศัพท์กด โทรศัพท์ก็จะยากอีกขั้นหนึ่งนะฮะ ทำเครื่องคอมไปก่อนลูก สนุกใหญ่เลยอ้าวทีนี้ให้น้องพูดชื่อเราด้วย ถ้าให้น้องพูดชื่อเราเราต้องไปที่ look ลูก look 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 พูดชื่อเรา ไปที่ say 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 hello ลองกด space bar น้องจะพูดคำว่าอะไร น้องจะพูดคำว่าฮัลโหล2 วิเพิ่มเป็นสัก4 วิ ฮัลโหล4 วิพอ2 วิอ่านไม่ทันพอ4 วิปุ๊บคำว่าฮัลโหลจะหาย เปลี่ยนจากคำว่าฮัลโหลเป็นชื่อของเราชื่อผู้จัดทำเลยเด็กชายอะไรก็ว่าไป ใส่เป็นภาษาไทยไปนะ เด็กชายอะไรก็ว่าไปครูใส่ชื่อครูก่อนละกัน มไหนม3/1เลขที่เท่าไรว่าไปไว้ตรวจงาน ไว้กันคนก๊อปด้วย ประมาณนี้แล้วลองกด space bar อีกทีนึง เนี่ยน้องก็จะพูดเป็นชื่อเราแล้วใช่ไหมเปลี่ยนจากฮัลโหลเป็นชื่อเรา เวลาครูเช็คงานครูก็กด space bar ว่าใครทำ ตรงนี้เสร็จแล้ว ตรง space bar เสร็จแล้วต่อไปเราเหลือปุ่มบนล่างซ้ายขวาเราจะทำยังไง บนล่างจะต้องมีการ move ใช่ไหมลูก ทางคณิตศาสตร์เรามีการ เส้นจำนวนเรามีแกน x กับแกน y ถูกไหม ในคอมพิวเตอร์ก็เหมือนกันแกน x แกน y ถ้าขึ้นบนเราจะไปแกนไหนลูก
ไปแกน AY
แกน y เป็นค่าบวกหรือลบ
เป็นค่าบวก
บวกงั้นเราก็ไปที่ motion แปลว่าอะไร motion เคลื่อนไหวเคลื่อนที่ใช่ไหม เราไปที่ change นี่ change x change y สิอยู่ล่างๆเดี๋ยวนะ change y นี่ change y by 10 เห็นไหมy 10 เราลากมาใส่แกน y เลยลูก แล้วลองกดขึ้นบนสิน้องขึ้นได้ยัง น้องขึ้นได้ยัง
ไหนกดตรงไหน
ขึ้นบนเนี่ยที่คีย์บอร์ด
เออได้แล้ว
ที่ลงล่างล่ะก็ y เหมือนกันเอา y มาใส่อีกy มาใส่ลงล่าง ทีนี้แกน y ถ้าอยากให้ลงล่างต้องใส่เป็นค่าอะไรลูก y ที่ลดลง10ใช่ไหมก็ใส่เป็นลบ10เติมเครื่องหมายลบเข้าไป นี่เติมเครื่องหมายลบเข้าไปในนี้ตรงดาวนะ เติมลบเข้าไปลูกแล้วลองให้น้องลงซิน้องลงยาง
ไม่ลง
ใส่ถูกไหม down arrow ไหม
อ๋อผิด
up down นะครับขึ้นลงได้แล้วใช่ไหมเอาไปซ้ายละที่นี่ ไปซ้ายแกนอะไรลูก
แกน x
แกน x ค่าลบหรือค่าบวก
ไปซ้ายเป็นลบ
ก็ต้องเป็น change x by ลบ10ใช่ไหมลากมาเลยลูกแล้วก็ใส่เป็นลบ10เข้าไป ใส่ลบ10เข้าไป แล้วก็ change x เป็นบวก10อยู่ในไปทางขวาใช่ไหม ลองซ้ายซ้ายมายังขวามายังทีนี้ขึ้นบน ลงล่าง ซ้ายขวาได้ยังลูกลอง ได้แล้วเสร็จแล้ว ทำแค่นี้ได้5คะแนนแล้วเหลืออีก5คะแนนทำยังไง เธอทำไงได้10ทำไงครับ อ้าวใส่ให้น้อง เปลี่ยนอิริยาบถนะไปที่ look ลูกไปที่ look ไปที่สวิตช์นี่ next costume ตัวนี้นะ อันนี้ costume เลยละกัน switch costume มันจะเป็นการเจาะจงว่าจะไป costume ไหนเราใช้ next costume เอามาใส่ไว้ตรงขึ้นบนลงล่างซ้ายขวา
ได้หมดเลยใช่ไหม
ใช่ นี่ แล้วลองกดขึ้นบน แน่น้องเคลื่อนไหวยังขาน้องกระดิกยัง ดูธรรมชาติขึ้นไหม แล้วถอยหลัง ได้ยังลูก
ได้แล้ว
ทีนี้อยากให้น้องหันหน้ามาทางนี้ทำไง <laughs> อยากให้น้องหันหน้ามาทางนี้ทำไง เนี่ยลูก
วายนะ
อยากให้น้องหันหน้ามานี้เราก็ไปที่ costume ตรงนี้มันอยู่ใกล้ๆโค้ดใช่ไหมอันแรกที่เราใช้คือโค้ดตัวต่อไปคือ costumes costumes costume นะฮะ เราคลิกเข้าไปเห็นน้องมีกี่อิริยาบถ
สอง
เราเพิ่มได้ไหม
เพิ่มได้
เพิ่มได้โดยการ copy นะครับ copy เราคือ duplicate ตัวนี้เมนู duplicate ตัวนี้ก็คือการ copy เอา copy มาแต่ละอัน copy มาไว้2อันเลยลูก1กับ2นี่ อย่าไป copy แล้ววันนี้ก็คืออันบนนะเหมือนกันเห็นไหมอันนี้ก็เหมือนกัน เราก็กลับทางโดยเอา2ลงมาไว้3นี่ อันนี้ก็คืออันเดิม อันนี้คืออันใหม่แต่เราจะทำกลับทางเราก็คลิกอันที่3ก่อนลูกแล้วก็ไปคลิก flip ให้น้องกลับหัวมาทางนี้ อันนี้ก็เหมือนกันกลับหัวมาทางนี้
มันไม่เรียงอ่ะ
ไม่เรียงก็จับคลิกค้างไว้แล้วจับลูกจับลาก ถ้าไม่เรียงคลิกค้างไว้แล้วจับลากให้อันนี้เป็นอันเดิม costume 1 costume 2 costume 3 costume 4ให้เรียงอย่างนี้1 2 3 4เอาแค่นี้ก่อนหนูสามารถทำเป็นแบบว่า กระพริบตาหรือว่าทำเป็นแบบตาเขตาเหลได้หมดเลยเพราะคลิกได้เนี่ยเห็นไหมทำตาเขได้ ทำหัวออกมายังได้เลยเห็นไหมแต่คุณไม่ทำนะฮะ <laughs> กดถอยหลังนะใครทำไปแล้วกดถอยหลังตัวนี้นะ กด undo นะครับถอยหลังตัวนี้อ่ะแค่นี้เราเอาสียาบทพออ้าวสียาบทพอทีนี้เราไปเล่นดูกดขึ้นบน กดลงล่าง กดซ้ายเห็นไหมกดขวาน้องก็จะเดินแบบหันหน้าไปหันหน้ามา นะครับโอเคนะ โอเคนะ โอเคไหม ได้ยังลูก
ครูบอกให้ทำในคอม
ทีนี้เสียงเราไม่อยากได้เสียงเสียงเนี้ย เราไม่อยากได้เสียงที่เขาให้มา เราไม่อยากได้เสียงที่เขาให้มาเราทำไง ใช่พูดเองไปที่ไหนลูก มันจะมีแถบอีกแถบหนึ่งที่เรายังไม่ได้ใช้งานเลย คือแถบซาวเห็นไหม เราไปที่ซาวลูก คลิกไปที่ซาวครับมาดูก่อน ซาวเขาให้มากี่อัน ให้มาเดียวเราจะเพิ่มยังไงลูก เรากดเอาเมาส์ไปไว้ตรงลำโพงข้างล่างตรงนี้ แล้วเราจะเห็นคำว่า เห็นไอคอนไมค์เห็นรูปไมค์ไหม ก็คืออัดเสียงลูกตรงนี้คืออัดเสียง เรากด record เสร็จปั๊บมันจะมีตรงนี้คือสัญญาณไมค์ของเรา นะสัญญาณไมค์ของเราเห็นไหม ถ้ามันกระดิกขึ้นแสดงว่าไมค์เราใช้ได้วิธีการอัดเรากดตรงนี้ เราก็เตรียมคำพูดไว้ก่อนสมมุติเราจะพูดว่าอะไรสวัสดีจ้าฉันคือแมวน่ารักจ้าลองพูดนะเราก็อัดไปเราก็พูด สวัสดีจ้าฉันคือแมวน่ารักจ้า เรากด stop ตรงนี้คือเราสามารถ crop ตัดเอาเฉพาะเสียงที่มันดังขึ้นมาแล้วกด save ลูก ลองฟังดู
สวัสดีจ้าฉันคือแมวน่ารักจ้า
เราฟังแล้วถ้ามันเบาไปเราก็กด louder เพื่อเพิ่มเสียง
สวัสดีจ้าฉันคือแมวน่ารักจ้า
เสียงก็จะลาวเต็มๆเลยเห็นไหม ถ้ามันดังไปเราก็ softer
สวัสดีจ้าฉันคือแมว
เราต้องการดังๆ
สวัสดีจ้าฉันคือแมวน่ารักจ้า
ประมาณนี้ ทีนี้เราก็ตั้งชื่อก็ได้ ตั้งชื่ออันนี้เป็น record หนึ่งใช่ไหมเราก็ตั้งชื่อเป็นแมว แมวหนึ่งของเราแมวหนึ่งอย่างเงี้ย เสร็จปั๊บเราเข้ามาที่โค้ดลูกเราก็เปลี่ยนจากแมวตรงนี้เป็น แมวหนึ่ง แมวภาษาอังกฤษกลายเป็นแมวไทยหนึ่ง นี่นะครับแล้วลองกด space bar ดูอีกครั้งหนึ่งว่ามันทำงานตามที่เราสั่งไหม
สวัสดีจ้าฉันคือแมวน่ารักจ้า
ได้ยินไหม
สวัสดีจ้าฉันคือแมวน่ารักจ้า
ประมาณนี้นะ โอเคประมาณนี้อันนี้คนแรกต่อไปใส่ฉากหลังลูก อ้าวใส่ฉากหลังสร้างให้เสร็จก็คือตรงนี้ ใส่ฉากหลังกดเข้าไปลูกแล้วอยากให้แมวเราวิ่งแถวไหนก็เลือกไป สมมุติจะให้วิ่งแถวเล้าไก่ เราก็หานะอ้าวอันนี้ก็ได้วิ่งแถวซาวาน่า นี่แมวเราก็วิ่งแถวซาวาน่าแล้ว แล้วก็ กด spacebar
สวัสดีจ้าฉันคือแมวน่ารักจ้า
ประมาณนี้เสียงอาจจะดังไปหน่อยนึง โอเค คนที่สอง ทำไงครับคนที่สอง คนแรกเสร็จแล้วคนแรกได้แล้ว10 คะแนน เนี่ยทำแค่นี้ได้แล้ว10 คะแนน ฮะ นี่ไงกดตรงนี้ อ้าวทีนี้คนที่สองทำไงลูกคนที่สอง ก็กดบวกเนี่ย choose split ตรงนี้ บวกแมวเนี่ยไอคอนบวกแมวเห็นไหม คนที่สองนะนั่งด้วยกันนะสองคนนะ กดไปลูกแล้วก็เลือกเลยจะเอา animal ตัวไหนนี่เราก็คลิกไปที่ animal สมมุติเราจะเอาอะไรดี เอาเป็น อะไรนกฮูกเนี่ยเมื่อกี้ครูเป็นนกฮูกใช่ไหมเอาเปลี่ยนบ้างเป็นอะไรดี เป็นนกแก้วอ่ะเป็น parrot เป็นนกแก้วบ้างนี่ได้นกแก้วมาตัวหนึ่งแล้วเห็นไหม ทีนี้ครูจะเอาโค้ดจากแมวมาใส่ใน parrot ทำไง อ้าวครูก็ลากมันเลยลูกลากหนึ่งมาใส่ที่ parrot พอ parrot กระดิกเนี่ยเราก็วางนะครับจำด้วยลากอันไหนแล้วอย่าเอาไปซ้ำนะ2 3 4 5ครบ5แล้วเราก็มาที่นกแก้วมาที่ parrot แล้วก็มาแยกอันนี้ space อยู่ล่าง อันนี้ down อยู่ล่างอันนี้ right อยู่ขวา up อยู่บน left อยู่ ข้างตรงนี้แล้วเราก็เปลี่ยนลูกเพราะว่าไม่งั้นมันจะซ้ำกันพอเรากดตัวเดียวมันไปสองกันเลยเห็นไหม กดตัวเดียวมันไปสองอันเลยเห็นไหม เราจะต้องแยกกันเพราะว่าเราจะเล่นด้วยกันเราจะแยกกันอิสระไม่ control ด้วยกันเราก็ไปเปลี่ยนตรง up arrow เนี่ยลูกเป็นตัว W ขึ้นบนคือตัว W เหมือนเราเล่นเกมสองคนน่ะ W เห็นไหม อันนี้ก็เป็น S ลูก อันนี้ก็เป็น A อันนี้เป็น A นะ นี่อันนี้ก็เป็น D dog นะ D dog นี่ก็เป็น W เดี๋ยวขยายให้ดูนะ ตัวนี้เป็น W นะครับ เปลี่ยนจาก up arrow เป็น W นะครับ นี่เปลี่ยนตรงนี้ ข้างล่างก็เป็น S นะ แล้วก็เป็น A แล้วก็เป็น D นะครับ แล้วก็ตรงนี้เราก็เปลี่ยนเป็น R นะครับ เพื่อที่จะให้แมวพูด เออไม่ใช่ดิ ให้นกพูดนะ แล้วเราก็ไปอัดเสียงนะครับ อัดเสียง parrot ตรงนี้ แล้วก็คลิก นี่ทำเสียงก่อนก็ได้เดี๋ยวเรามาทำอิริยาบถเดี๋ยวเรามาทำ costume ตรงนี้ครูจะอัดเป็นเสียง parrot นะอัดเสียง parrot เดี๋ยวครูเริ่มอัดกัน จ้า ฉันก็คือนกแก้วจ้า เรา stop แล้วนะ แล้วก็นี่เราก็ตัดตรงที่เราไม่เอาออก แล้วก็ save โอ้เสียงพอดีนะครับ แล้วเราก็มาที่โค้ดแล้วก็มาเลือกเป็นเสียงนกแก้วนกเราไม่ได้เปลี่ยนเสียงเนาะเอาไปเปลี่ยนก่อนนกแก้ว นก นกก็ได้นก นกหนึ่ง เรามาเขียนโค้ดตรงนี้เป็นนกหนึ่งนี่แล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็นเพื่อนคนที่สอง พานุวัฒน์สองแล้วกัน <laughs> เป็นเพื่อนคนที่สองนะ ทีนี้เราก็จะเป็น WSAD ของใครที่เป็นภาษาไทยตรงนี้มันจะกดไม่ได้เพราะเป็นภาษาไทย เราต้องเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษก่อน เราเปลี่ยนภาษาอังกฤษอย่างนี้ก่อนเป็น ENG ก่อนนะครับ เราถึงจะเดินได้นะฮะเห็นไหมอุ้ยเดี๋ยวนะ เราก็คลิกตรงนี้ก่อนลูกเห็นไหมขึ้นบนลงล่างซ้ายขวาแล้วก็จ้าฉันก็คือนกแก้วจ้าอันนี้ทีนี้อิริยาบถเขายังไม่เปลี่ยนเราก็มาเปลี่ยน costume ตรงนี้ลูกเราก็ก๊อปเอาเลยก๊อปทั้งสองอันนี่ duplicate แล้วก็ duplicate นะ duplicate duplicate แล้วเราก็ไล่มาเป็น A B แล้วก็ A 2 B 2แล้วเราก็กลับทาง คลิกที่นกแก้วแล้วก็กด flip horizontal นะครับน้องก็กลับทางแล้วแค่นี้เอง คนที่สองเสร็จแล้ว อันนี้ลง อันนี้ขึ้น อันนี้ซ้าย อันนี้ขวา โอเคยัง แล้วก็เวลาพูดกด R
จ้า ฉันก็คือนกแก้วจ้า
นี่เป็นพานุวัฒน์สองโอเคไหม เสร็จปั๊บเวลาส่งของใครที่ confirm แล้วเวลาส่งนะ ของใครที่ confirm แล้วมันจะมีปุ่มแชร์อยู่ตรงนี้ลูก ปุ่มแชร์อยู่ตรงนี้ อ้าว ให้หนูเปลี่ยนชื่อตรงนี้ก่อน Untitled เนี่ยเป็นบทที่3นะ อันนี้คืองานบทที่3หนูเปลี่ยนเป็นบทที่3บทที่3นะครับบทที่3นะ พอดีครูมีหลายอันพี่ครูใส่ตัวนี้เพิ่มไปแล้วเราก็แชร์ลูกแชร์นะครับ พอแชร์เสร็จปั๊บนี่มันจะแชร์ได้เห็นไหม Congratulations on sharing your project another people can now try it out give comment and remix it เขาสามารถที่จะเอาไป remix กับไปดูได้ เราก็ใส่ผู้จะทำอีกครั้งหนึ่งตรงนี้ใครทำบ้าง พิมพ์ชื่อผู้จะทำเข้าไปป้องกันคนก๊อป เดี๋ยวครูอัดวิดีโอไว้ให้ลูกเดี๋ยวค่อยดู มอไหนทับไหนก็ว่าไป ทำสองคนก็ใส่สองคนเลยนะ ทำสองคนใส่สองคนเลยคนที่หนึ่งคนที่สอง ใส่สองคนเลยนะ อย่างนี้นะครับใส่หนึ่งกับสองก็ไปถ้าทำสองคนทำก็สองคนพอเครื่องละสองคนพอ ห้ามเกินนี้นะไม่ได้ มีเยอะแยะ ก็เพื่อนทำเสร็จก็ทำต่อก็ได้ ใส่ไปจัดทำโดย อย่างนี้ทีนี้ตรงนี้โน้ตจัดโน้ตอะไร ในโน้ตครูก็เคยทำไว้ให้แล้วใช่ไหม ในโน้ตครูเคยทำไว้ให้แล้วในแชทม.3 ใช่ไหมลูก เราไปดูในแชทม.3 นี่ในแชทม.3 ครูใส่โน้ตไปให้แล้วนี่นะฮะ ก็ copy นะครับ นี่ copy copy ตัวที่หนึ่งเนี่ยเธอก็มาวางในงานของเธอนะวิธีใช้ นี่ตัวที่หนึ่งแมว กดบนล่างซ้ายขวาอันที่สองนกฮูกกด WSAD อันนี้เป็นนกแก้วใส่นกแก้วWSAD และกด R เพื่อมีเสียงพูดและข้อความโอเค เสร็จปั๊บเธอกด copy link ลูกนี่เห็นคำว่า copy link ตรงนี้ไหมcopy link เธอก็กด copy link ลูก แล้วก็เลือก copy link นี่มันก็ copy แล้วนะครับ copy ก็คือ copy ไปแล้วเสร็จปั๊บเธอมาส่งงานเธอก็เข้าไปใน Google Site ของครูนะครับ เข้าไปใน Google Site ของครูแล้วก็เลือกไปส่งงานที่3/1เนี่ยตรงเนี้ยบทที่3งานที่ 3.3 ส่งงานเนี่ย3/1เธอไปหาชื่อเธอ ชื่อเธออยู่ตรงไหน สมมติชื่อเธออยู่ ตรงนี้ นะชื่อเธออยู่นี้เธอก็ double click แล้วก็คลิกขวาแล้วก็ paste เสร็จแล้ว ทำคู่กับใครเธอก็คลิกขวาแล้วก็ วางก็ได้นี่ ก็คือทำคู่กันก็ได้แล้วสองคนครูก็จะตรวจแล้วครูก็จะให้คะแนนนะครับ โอเคมีใครไม่เข้าใจ มีไหมไปดูวิดีโอนะโอเค นี่เวลาครูตรวจครูก็ เวลาครูตรวจใช่ไหมครูก็ไปที่ลิงก์นี่แล้วครูก็กดเข้าไปในลิงก์ มันก็จะขึ้นมาให้ครูตรวจนี่ครูก็กด ว่าใครทำแล้วครูก็ลองดูครูก็กดธงดูแล้วครูก็กดบนล่างซ้ายขวาถ้าเป็นแบบนี้
สวัสดีจ้าฉันคือแมวน่ารักจ้า
นี่ ถ้าเป็นแบบนี้คือคนแรกที่ขึ้นชื่อตรงนี้ได้5ได้10เต็มคนที่2ครูก็เปลี่ยนภาษาก่อนครูก็กด W S A D แล้วก็ R
จ้าฉันก็คือนกแก้วจ้า
ถ้าขึ้นแบบนี้ 10เต็มทั้งคู่ครับมาปรบมือให้ตัวเองหน่อย อย่างนี้โอเคเดี๋ยวครูจะรอตรวจนะครับมาทำส่งด้วย